วันนี้ครับเรามากันที่วัดประดิษฐาราม หรือว่าวัดมอญในเขตฝั่งธนบุรี ชุมชนชาวมอญครับมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าพิธีการถวายข้าวแช่ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของชาวมอญ พิธีกรรมนี้ครับเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวมอญไม่ว่าจะเป็นการละเล่น การแต่งกาย หรือว่าวัฒนธรรมการกิน
การถวายข้าวแช่เนี่ยเป็นประเพณีของสงสงกรานต์บ้านมอญอาหารก็จะมีกะปิชุบไข่ทอดนะคะที่ของชูโรงเพราะว่าของเราจะใช้เป็นเนื้อปลานะคะแล้วก็ใช้เป็นเนื้อกุ้งผสมลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติให้กลมกล่อมหวานตามด้วยเค็มแล้วก็จะมีผัดหัวไชโป๊มีผัดกระเทียมดองมีพริกหยวกยัดไส้ห่อด้วยรุมไข่นะคะแล้วก็มีน้ำที่อบด้วยดอกชมนาทดอกกระดังงาดอกมะลิและกุหลาบมอญพร้อมด้วยเทียนอบ
เราจะเห็นได้ว่าครับศาสนาวัฒนธรรมและความเชื่อได้หลอมรวมกันครับกลายเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน ชาวมอญครับอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยวัฒนธรรมอันงดงาม ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นการแต่งกายหรือว่าการทำอาหาร ซึ่งข้าวแช่ในวันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าความสุขที่เกิดขึ้นครับไม่ได้เกิดแค่จากอาหารที่กินเข้าไปแล้วอร่อย แต่เป็นอาหารที่มาจากความเชื่อและทำให้เกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ดีงามเหล่านี้เราควรช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานกันต่อไปเพื่อให้ลูกหลานของเราได้เห็นถึงความงดงามของวัฒนธรรมแบบชาวมอญครับ ขอบคุณครับ